สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับกับผมแหงเปยนานามคุณเก็บเลียนนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสําหรับเหรียญห้าบาทเหรียญนี้นะครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเพิ่นมาเมื่อกี้นี่เองครับท่านซื้อไปซื้อกับข้าวครับ แม่ค้ามาครับเขาทอนตังมาให้ครับได้เหรียญห้าบาทเหรียญนี้มาด้วยครับท่านเป็นปีพศอ,อะไรจํานวนกับรจี่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สําคัญครับเหรียญที่ผ่านไปใช้น,นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับสาหรับยูนซีนั้นผมรับรองเลย,เลยว่าน้อยนักหนาครับที่นักสมมือสมัครเล่นจะมีกันนะครับท่านแต่ถ้าเป็นมืออาชีพก็รับรองว่ามีทุกพศครับท่นานจะมากจะน้อยแล้วแต่นั่นเองนะครับเพราะว่า ไม่ได้เลิตยมาเป็นสิบกว่าปีแล้วครับท่านตั้งแต่ปีพศสอง0ันห้า้อหกปีพศสอง0ันห้า้หสิบั 60, น่นเป็นปีสุดท้ายของปู่ท่านครับส่วนต่อมาก็มีแต่ของรอสิบทางนั้นนะครับท่านเรามาดูครับว่าเหรียญน,นี้จะเป็นปีอะไรนะครับเรามาดูลักษณะของเหรียญก,ก่อนแล้วกันนะครับท่านเหรียญน,นี้ยังไม่ได้ทําการล้างทำความสะอาดใเลยนะครับพอได้มาปุ๊บกมาให้พี่พน,พน,น้องทุกท่านดูเลยนะครับเป็นลักษณะของเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับนี่นเก้าเหลี่ยมนะครับ ดูดีก็ได้ครับก้าเหรียญนับดูก็ได้ครับว่าใช่ไหมเบื้องหน้าพงท่านกอบภูวิพลัอุรุจดีส่วนด้านหลังก่อรัชการที่เก้าครับท่านแล้วบนรูปพระท่านเดี๋ยวดูครับคมชัดเจาะไหมสวยงามมากันะครับเนี่ยก็มีลอยคููขีดควรปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นั่นแหละครับท่านดูในระบบมวนเวียนก็เป็นนี้แทบจะเหลี่ยนครับมีน้อยนักน้อยหนาครับที่จะสมบูรณ์แบบขนาดนี้แบบนี้ครับท่านเรามาดูขอบเฟืองกันนีกก่อนครับนี่ครับขอบเฟือง คือผลิเภัณผสม่ีแดงนะครับเนี่ยนี่ครับนี่ครับคมชัดเจาะไหมขอบเฟืองครับไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรนักหนาเลยนะครับเนี่ยมีแต่ตรงขอบเดี่ยมแค่นั้นเองครับพูดตามตัวเรยนครับว่าโทรศัพท์ของผมเครื่องนี้ไม่ได้เรื่องจริงนะครับนี่ดูสิครับผมมีน้อยสึกร้อออยู่นิดนหน่อยหน่อยครับแต่ไม่มากมายอะไรนะครับเรามาดูด้านหลังดีกว่าครับเพราะเป็นปีพศอะไรนะครับเนี่ยก็ชัดเจนอยู่นะครับแต่มันยังไม่ได้สัมกระลามก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับท่าน ประเทศไทยครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับท่านสาหรับปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านเพราะว่าผลิตเยอะมากพอสมคกวรครับท่านส่วนตรงกลางคือวัดป็นจำปาภพิดตัวสิปธปรามนะครับนี่วัดป็นจำปาภพิดนะครับก็ขมชัดเจนอยู่นะครับสำหรับวัดบินจำปาภพิดรู้สึกว่าจะบางไปหน่อยไม่เหมือนกับพัสินเลขรับที่จะหนาเห็นรอยนุนขึ้นมาเยอะแยะครับแต่นี่ไม่เห็นหนุนมาเท่าไหร่นะครับต่าลงมาอีกนิดคือนี่ครับคือกระเบื้องครับเนี่ย เบื้องนครับเห็นจัดเจนนะครับสาหรับกระเบื้องครับท่านตัวล่างสุดคือ5้าบาทไทยแล้วก็ห้าบาทอาเบียนครับสำหรับปีพศสองพันห้า้อยห้าสิบสี่นีนะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่24ี่มิลลิเมตรน้ำหนัก6กกรัมเท่านั้นเองนะครับท่านเพราะเป็นประเสียนเล็กเอ้ยพระเสียนใหญ่อย่างบางนะครับเนี่ยอย่างบางครับน้ำหนักเลยเบานิดหนึ่งครับคือ6กรัมเท่านั้นเองครับท่านเดี๋ยวถ้าเป็นไระเศยรห่ก็จมากกว่านะครับประเสียนเล็กครับ จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไรเออสองร้อยสิบล้านเหรียญนะครับท่านโอ้โห,โหครับสอง้อสิบล้านเหรียญยไม่ธรรมดานะครับท่านเยอะมากเลยครับสำหรับปีสองห้าห้าสี่เนี่ยในระดับยูนิีนเขาให้อยู่ที่เหรียญละห้าสิบาทเท่านั้นเองครับท่านห้าสิบาทเท่านั้นเองนะครับไม่ถึงกับสูงมากมม่ครับสําหรับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นอูกที่เหรียญละยี่สบถึงยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ